นะครับ เดี๋ยวรอพ่อเลยเนี่ยไปไหน ไปไหนครับ ดูน้ำนี่ ดูน้ำนี่ ครับ ต่ออีกแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับไปแล้วนะครับลูกชายครับผม ชอบเดินครับผม ไปไหนไปไหนไปไหน ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลัง3 นาทีให้พี่น้องชาวเรียวได้ฟังได้ดูด้วยนะครับผม โอ้ยมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะ พาลูกชายมาเดินเล่นนะจ๊ะขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับ ต่ออีกแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับไปแล้วนะครับลูกชายครับผม ชอบเดินครับผม มากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะ พาลูกชายมาเดินเล่นนะจ๊ะขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวรอพ่อเลยเนี่ยไปไหน ไปไหนครับ ดูน้ำนี่ ดูน้ำนี่ ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาเดินเล่นกับผมไหมครับผมสวัสดีมาครับวันนี้ก็พาลูกชายมาเดินเล่นนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูครับผม ใจทุกคอมเมนต์นะครับไหน อะไร ไปไหน ไปไหนลูก ไปไหนครับ ครับผมนี่ครับบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศสวนหย่อมสาธารณะนะครับผม ขอบคุณมากๆครับหุบนะครับหุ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 บนะครับโดนตีก็จะหุบแล้วนะครับต้นไหล <laughs> ใบยะลาบเลยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจชอบเดินนะครับผมไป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  ไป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 3 นาทีให้พี่น้องชาวเรียวได้ฟังได้ดูด้วยนะครับผม โอ้ยเป็นป่าแล้วนี่เป็นอย่างงี้ ไป เดินไปเล่นไปเดินไปเล่นไปต่ออีกแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับไปแล้วนะครับลูกชายครับผม ชอบเดินครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็มีสนามตะกร้อนะครับ สนามตะกร้อนะครับผมแล้วก็มีพวก เข้าป่าทำไมตรงนี้เข้าป่าไม่ได้ เห็นไหมนี่ลูกอะไรนี่ นี่ครับต้นอะไรครับนี่ ตอนเย็นนี้จะผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็มีสนามตะกร้อนะครับ สนามตะกร้อนะครับผมแล้วก็มีพวก กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผมเฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะหุบนะครับหุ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 บนะครับโดนตีก็จะหุบแล้วนะครับต้นไหล ไปยะลาบเลยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับ นู่นเดินนู่นเดินนู่นเดินสนามนู่นลูกไป ปลา ผมดูปลาครับผมดูปลาครับผม ไปพอแล้วมาเดี๋ยวรอพ่อเลยเนี่ยไปไหน ไปไหนครับ ดูน้ำนี่ ดูน้ำนี่ ครับ ใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเนี่ยลูกชายวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับไปไหนครับผมเขาจะไปนั่งไหนครับผม <laughs> นั่งน่าจะที่เดิมครับผมไปปั่นนะนี่ <laughs> ครับ นู่นเดินนู่นเดินนู่นเดินสนามนู่นลูกไป อ๋อดูอะไรลูกเห็นไหม อ๋อเห็นไฟนี่ ไปนี่ไปทางนู้นไปทางนู้น เอานุ่มป่าแล้วลูกป่าแล้วไม่เอาไม่เข้าไปครับต่ออีกแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับไปแล้วนะครับลูกชายครับผม ชอบเดินครับผม ปลา ผมดูปลาครับผมดูปลาครับผม ไปพอแล้วมาเข้าป่าทำไมเราไม่เข้าป่าไม่ได้ เห็นไหมนี่ลูกอะไรนี่ นี่ครับต้นอะไรครับนี่ ตอนเย็นนี้เราจะ ไหนไปไหนไปไหนไปไหน ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับไหน อะไร ไปไหน ไปไหนลูก ไปไหนครับ3 นาทีให้พี่น้องชาวเรียวได้ฟังได้ดูด้วยนะครับผม โอ้ย ครับ นู่นเดินนู่นเดินนู่นเดินสนามนู่นลูกไป ไหนไปไหนไปไหนไปไหน ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผมนี่นะครับผม บรรยากาศนะครับผมพาลูกมาเดินเล่นนะครับผมมาถ่ายคลิปนะ เห็นไหมป่าลูก น้ำ ดูปลานี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาเดินเล่นกับผมไหมครับผมสวัสดีมากครับวันนี้ก็พาลูกชายมาเดินเล่นนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูครับผม3 นาทีให้พี่น้องชาวเรียวได้ฟังได้ดูด้วยนะครับผม โอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุก เดี๋ยวรอพ่อเลยเนี่ยไปไหน ไปไหนครับ ดูน้ำนี่ ดูน้ำนี่ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเนี่ยลูกชายวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับไปไหนครับผมเขาจะไปนั่งไหนครับผม <laughs> นั่งน่าจะที่เดิมครับผมไปปั่นนะนี่ <laughs> อ๋อดูอะไรลูกเห็นไหม โอ้เห็นไฟนี่ ไปนี่ไปทางนู้นไปทางนู้นเอานุ่มป่าแล้วลูกป่าแล้วไม่เอาไม่เข้าไปครับ ต่ออีกแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับไปแล้วนะครับลูกชายครับผม ชอบเดินครับผม <laughs> ลูกชายครับ เดินเล่นครับเดินอย่างเดียวนะครับเดินอย่างเดียว <laughs> ไม่รู้ก็จะเดินไปไหนนะครับผม ขอบคุณมากครับบรรยากาศสวนหย่อมนะครับผมขอบคุณ ไปแล้วครับผม ไอ้อุ้มหน่อยเดียวก็เดินต่อนะครับ <laughs> เดิน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเนี่ยครับบรรยากาศดูนะครับผม น่ามาเดินเล่นนะครับผมดูนะครับผมต้นไม้ครับสวยๆมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะ พาลูกชายมาเดินเล่นนะจ๊ะขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับ3 นาทีให้พี่น้องชาวเรียวได้ฟังได้ดูด้วยนะครับผม โอ้ยขอบกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผมเฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกเครื่องปั่นออกกำลังกายนะครับผม ออกกำลังกายนะครับ ไปไหนลูกไปไหน ปลา ผมดูปลาครับผมดูปลาครับผม ไปพอแล้วมาเครื่องปั่นออกกำลังกายนะครับผม ออกกำลังกายนะครับ ไปไหนลูกไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลัง3 นาทีให้พี่น้องชาวเรียวได้ฟังได้ดูด้วยนะครับผม โอ้ยขอบกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผมเฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะ เดินไปไหนลูกเดินไปไหน บังลมบังลมลูกบังลมนะจ๊ะ น้ำลูกฝนตกน้ำขังครับ <laughs> ลูกชายครับ เดินเล่นครับเดินอย่างเดียวนะครับเดินอย่างเดียว <laughs> ไม่รู้ก็จะเดินไปไหนนะครับผม ขอบคุณมากครับบรรยากาศสวนหย่อมนะครับผมขอบคุณ ไหนไปไหนไปไหนไปไหน ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังเข้าป่าทำไมเราไม่เข้าป่าไม่ได้ เห็นไหมนี่ลูกอะไรนี่ นี่ครับต้นอะไรครับนี่ ตอนเย็นนี้เราจะกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผมเฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเนี่ย